บ่อนนี้น้ำโตนแห้งขนาดไหน อ๋อโซนนี้เพิ่นบ่ใส่หัวป้องกันเนาะ วิวอลังการอะไรพี่น้องงามอะไร สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองยมมราชแขวงคำม่วน คลิปนี้จะพาพี่น้องเราเลาะเที่ยวชมธรรมชาติ ยามแลงอยู่ที่เมืองยมมะลาดเนาะแขวงคำม่วน อันนี้เป็นคลองน้ำชลประทาน เมืองยมมะลาดจะเป็นหนึ่งใน10เมืองของแขวงคำม่วนพี่น้องสวยสดงดงาม อ้อมห้อมไปด้วยภูผา หินปูนเนาะพี่น้องทางหน้านี่นะเพิ่นน่า จะกำลังเฮ็ดรีสอร์ท หรือว่าเฮือนพักเนาะ คลองน้ำชลประทานที่ เพิ่นแบ่งเอาน้ำ จากคลองของบริษัทไฟฟ้าน้ำเทิน2เอาไว้ใส่นาแซงเนาะพี่น้องสอนจะพาพี่น้องขี่รถเลาะ อ้อมคลอง น้ำของบริษัทไฟฟ้าน้ำเทิน2เนาะ ขี่ลองลงไปทางลุ่ม อันนี้คือคลองน้ำ ของบริษัทไฟฟ้าน้ำเทิน2เนาะพี่น้องตะกี้ก็จะเป็นป่าเป็นดงเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมดาละแต่ว่าเพิ่นขุดคลองมาเนาะเอา ปล่อยน้ำระบายมาทางพี่ จากน้ำนี้สิลงไปสู่น้ำเซบังไฟ อันนี้เป็นสายน้ำเทินนะพี่น้องเอ้ยน้ำเทินที่ไหลลงมาแต่หน้ากายพุ่นละ เอาขี่ลงไปนี่ก็สิไปซอดใส่ทางใหญ่เนาะ ทางลงท่าแขกพุ่นละ เป็นเฮ็ดทางเลียบตามแคมคลองไปพี่น้องเอ้ย วิวตัวเมืองยมราชพี่น้องงามอีหลี พี่น้องเฮาเพิ่นกำลังคนเข้าหน้าแซง เพิ่นบ่ให้คนเข้าไป ใกล้แคมน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดรั้วกั้นไว้ ย้านอันตราย บ่อนี้น้ำโตนแห้งขนาดไหน เบิ่งน้ำลงเลย แห้งขนาดพี่น้อง บางจุดเพิ่นก็สิเฮ็ดขัวข้ามไปฝั่งเบื้องนั้นเนาะ เพราะว่า พี่น้องชาวเมืองยมราชเพิ่นมีนาอยู่ฟากพุ่น ก็ต้องได้เฮ็ดขัวให้เขาเจ้า เพื่อข้ามไปเฮ็ดนา ทางลงไปนี่งามนะพี่น้อง มีแต่ผาหินปูนทั้งนั้น ติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องว่าจะเป็นแนวใด
คอยอายมาแต่งปานคอยหินอยู่น้ำให้ฟู แนวหาผู้สายเจ้าสู้เขาบ่อยู่ไปฮอดปลายทาง แม็กเซตเคยเสร็จ ตอนนี้หากเริ่มจืดจาง โทรหายามใดบ่ว่างโปรไฟล์ขึ้นต่างบ่แม่นฮูปเฮา ออกพรรษาแล้วหัวใจน้องแป้วเจ็บปวดบ่หาย นี่บ่ความฮักผู้ชายทิมกันง่ายง่ายยามอายบ่เอา บ่ฮักกะบ่เป็นหยังต้องรอให้น้องนั่งเหงา ฝากเพลงเตือนใจแฟนเก่าอย่าเฮ็ดกับเขาคือเฮ็ด กับน้อง
อ๋อโซนนี้เพิ่นบ่ใส่หัวป้องกันเนาะ แต่ว่าก็ห้ามบ่ให้ลง แล้วก็สิมีขัว ข้ามไปฝั่งนั้นเด้อพี่น้อง ขัวข้ามไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวน ตอนที่ข้ามไปฝั่งเบื้องนั้นเนาะ สิไปขี่รถทางเบื้องนั้นพี่น้อง โอ้ขัวกว้างขนาดบ่เนี่ย โอ้งามอะไรพี่น้องเลย ยามเพิ่น ปิดน้ำไว้ น้ำสิแห้งแล้วบางเทื่อเพิ่นก็สิให้ พี่น้องชาวยมราชมางมเอาปลาอยู่ในคลองอยู่ในพี่น้องเอ้ย ปลาหลายขนาดไหน อันนี้เป็นคลองที่เพิ่นขุดเจาะ บ่แม่นคลองธรรมชาติเนาะ วิวอลังการอะไรพี่น้องงามอะไร ใกล้สิฮอดทางใหญ่แล้ว บ่อนทางใหญ่ก็สิมีขัวข้ามคือกันเนาะ ยามแลงก็สิมีผู้แซ่ผู้สาวเนาะผู้บ่าว พี่น้องชาวยมราชเพิ่นมาล้อมาลิ้นได้ เป็นบรรยากาศอีกอันหนึ่งเนาะที่สวยงาม ไปฮอดทางใหญ่แล้วพี่น้อง ทางลงท่าแขกแล้วก็ทางไปเมืองยมราช เลี้ยวขวาแม่นลงทางท่าแขกเนาะ เลี้ยวซ้ายแม่น กลับเข้าตัวเมืองยมราช ผาทางหน้านี่มีแหล่งท่องเที่ยวเนาะมีบอน ปีนผามีจุดชมวิวเนาะ ผากระต่ายพี่น้อง สะออนวิวทิวทัศน์พี่น้องธรรมชาติภูผาหินปูน งามอีหลี แต่สิ่งที่เราสอนบ่มัก ในทางเส้นนี้ก็คือรถบรรทุกเด้อพี่น้อง รถบรรทุกนี่หลายอีหลี ทั้งรถลาวรถเวียด มีแต่คันขับไวๆทั้งนั้นบ่มีคันใดขับช้าเลย รถพ่วงหลาย บรรยากาศค่อยแรงตะเวนใกล้จะตกดินแล้วพี่น้อง พอดีถ่ายรูปกำลังงามส่ำนี้ อ๋อ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้บ่าวสอนขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี
ยามแลงแสงจันทร์ส่องฟ้าน้ำตาของอ้ายไหล ใจอ้ายคอยหาผู้อยู่ไกล เจ้าอยู่หม้องใดบ่ฮู้จัก ใจอ้ายยังหวังคอยทางเจ้ากลับมา อ้ายรอคอยท่าหาเจ้า